Hello Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิป Random Reading นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งนะคะโปรน้ำมันตอนนี้เอ่อตอนนี้เปลี่ยนแพ็กเกจแล้วนะคะทุกคน เปลี่ยนแพ็กเกจแล้วนะ นี่นะคะ เห็นไหม เพราะว่ามันมีปัญหานิดนึงนะคะ แพ็กเกจเดิมเนาะ ใครที่มีปัญหาทักมาบอกบี้หน่อยนะ แล้วเดี๋ยวบี้จะส่งขวดใหม่ให้นะคะ ต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันดีกว่าเนาะ แต่ว่าความจุเท่าเดิมนะคะ น้ำมันเสน่ห์ใช้กับอะไร ไม่ใช่น้ำมันพายนะ เลิกพิมพ์คอมเมนต์น้ำมันพายได้แล้วนะคะ ใช้ในเรื่องของการ manifestation หรือว่าใช้ในเรื่องของการดึงดูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงิน หรืออะไรก็ตาม ล่าสุด วี่ดึงดูดอะไรบางอย่างได้อีกแล้วนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดู ลองเอาไปทำตามดูนะคะ มีบทสวดให้ ไม่ว่าจะเป็นยอดในเรื่องของการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบทุกอย่างเลยอะเราสามารถดึงดูดได้นะ แล้วก็ตามนี้นะคะ ไอโปรหนึ่งแถมหนึ่งไม่มีแล้วนะ ไม่ต้องทักมาแล้วนะคะ เอ่อแล้วเก้าเดือนเก้านะคะ ก็ปิดรับนะคะ เที่ยงวันที่เก้าเนาะ เหมือนเดิมนะคะ ส่วนใครที่อยากจะได้อีกฤกษ์หนึ่ง เดี๋ยวบาร์บี้ขอดูหน่อยนะ ว่าฤกษ์อะไรได้ต่อไปแบบนี้ โอเค ฤกษ์อีกหนึ่งวันก็คือวันที่สามตุลานะคะเอ้ยจริงๆที่ดีที่ดีจริงๆก็จะเป็นวันที่สิบตุลาเดือนหน้านะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้ของปลุกเสกที่แบบปังๆนะคะ คือวี่ก็จะให้นะคะ จะให้เหมือนเดิม แต่ว่าใครอยากจะได้รอบอื่นก็เอาเนาะ แต่ว่ารอบต่อมาเป็นฤกษ์วันออกพรรษา ก็คือวันที่สิบตุลานะคะ เป็นฤกษ์ที่ดีมากๆอีกฤกษ์หนึ่งเนาะ อาจจะไม่ได้ อืม นั่นแหละนะคะ เป็นวันออกพรรษานะคะ ใครที่สนใจโปรนะคะ ก็ยังจะให้อยู่นะคะ อยากให้ทุกคนเอาสีผึ้งไปลองนะคะ ซื้อสองอย่างนะคะ เครื่องรางหรือดูดวงก็ได้ แถมน้ำมันเสน่ห์ไปเลย น้ำมันเสน่ห์ทุกคนต้องมีจริงๆบอกเลย เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการ manifest ล่าสุด คือเหมือนแบบใช้คำว่าคิดอะไรก็ได้อย่างนั้น แต่ก็ต้องปฏิบัติดีชอบด้วยนะคะ เดี๋ยวมีวิธีการสอนให้เนาะ ถ้าใครได้รับไปนะคะ รอบเก้าเดือนเก้าอาจจะรอแพ็คนานหน่อยนะ เพราะว่าคนสนใจเยอะมากนะคะ แต่ว่ารอบต่อไปอยากจะได้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่วิเปิดถึงวันที่สิบ เอ่อ วันที่สิบ สิบ เออ ใช่ใช่วันที่สิบห้า วันที่สิบเดือนที่สิบ สิบเดือนสิบ เลิกสิบเดือนสิบนี่หว่า เพิ่งรู้เป็นฤกษ์ออกพรรษานะคะ เพิ่งรู้ว่ามันเป็นฤกษ์ที่ดีแล้วมันสิบเดือนสิบด้วยอ่ะ โอเค อันนี้คือเพิ่งรู้เหมือนกันนะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวจะขยายเวลาให้ละกันนะคะ ประมาณนี้ ถ้าใครสนใจอยากได้แถมน้ำมันเสน่ห์ฟรีหนึ่งขวดเนาะ ซื้อสองแถมหนึ่ง ให้เลิกสิบเดือนสิบ เพิ่งเห็นนะเนี่ย แต่แต่ว่าถ้าใครอยากจะปลุกเสกก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ แต่บี้แนะนำเลิกสิบเดือนสิบ เอ้ย เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าออกพรรษาวันที่สิบเดือนสิบ เพิ่งดู เพิ่งดูเลิกเหมือนกัน มา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ Random Reading นะคะ อยู่ไม่ enter enter maybe enter ใครที่อยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือพลังงานของตัวคุณเนาะ คนที่เข้ามาดูแรนดอมคลิปนี้เนี่ย อืม จริงๆคุณเป็นคนที่ลึกๆอะค่ะ อาจจะเคยมีปมในเรื่องของความรัก แล้วก็กลายเป็นคนดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างกลัว กลัวความผิดหวังนะคะ แล้วก็ อืม ที่ผ่านมาในชีวิตนะคะ เหมือน เหมือนจะเป็นพลังงานคนโสดนะ ต่อให้คุณไม่ได้โสดก็ตามแต่นะคะ แต่ว่า energy ดูเหมือนจะเป็นพลังงานของคนโสดนะคะ ไพ่เวรกรรมไพ่ judgment หมายความว่า มันเหมือนแบบจิตใต้สำนึกของคุณลึกๆอะ ต่อให้คุณมีแฟนนะตอนนี้นะ แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่ไพ่เล่าในเรื่องของการแบบเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนก็ได้นะคะ อาจจะเคยแบบมีประสบการณ์แบบนั้นมาก่อนอย่างเงี้ย อย่างเช่นแบบเคยมีความรู้สึกมีปมในในชีวิตในความรู้สึกที่ว่า เออเนี่ย เราคงไม่เหมาะในการมีความรักหรอกมั้ง ถ้าเกิดพลังงานนี้ตรงเนาะ แบบตัดพ้อตัวเองอะค่ะว่าแบบ เฮ้ย หรือโชคชะตาจะส่งมาให้เราไม่เหมาะ หรือว่าไม่คู่ควรกับใครเลยวะ ทำไมแบบชีวิตเราถึงได้เจอความรักที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ไม่ค่อยสมหวัง เจอใครก็มีแต่ทำให้เสียใจอะไรเงี้ย แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบ เออ ทำไมเราถึงไม่สำเร็จในเรื่องของความรักสักที แล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักจริงๆ แล้วก็ มันมีความรู้สึกถึงความน้อยเนื้อต่ำใจว่าแบบว่าเฮ้ยหรือเราทำเวรกรรมอะไรทำไมเราถึงแบบทำไมเราถึงมองคนรอบกายรอบตัวอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จ success ในเรื่องของความรักแต่ตัวของคุณเนี่ยถึงจะไม่ lucky in love แต่ว่าคุณจะ lucky in game เนาะในเรื่องของการงานการเรียนโปรไฟล์อย่างเงี้ยสังเกตคนทั่วไปเนาะในชีวิตประจำวัน หรือว่าในชีวิตจริงอะค่ะ คือคนที่ทำงานเก่งมีโปรไฟล์ดีมีเงินทองอะไรเงี้ย คนที่สวยมากๆหล่อมากๆมักจะแต่งงานช้า แต่คนที่แบบว่ากลางๆอะไรเงี้ยไม่ได้อะไรมากก็กลับกลายเป็นแบบประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมากขึ้น คือมันไม่ใช่อะไรแต่ว่าบี้รู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องของ อีโก้ด้วยแหละทุกคนถ้ามองในเรื่องของวิทยาศาสตร์ถ้ามองในเรื่องของความเป็นจริงสิ่งที่แตะต้องได้ก็คือ ยิ่งคุณ ในหน้าที่การงานที่สูงยิ่งคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นคุณก็อยากจะได้คนที่แบบ เหมือนมันคู่ควรกับเรามากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยในเรื่องของความรักก็เช่นกันเนาะแล้วบี้มีความรู้สึกว่าหลายคนที่เป็นคนโสดในคลิปนี้ที่เข้ามาดูเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนแบบ ก็มีคนเข้ามาหาเยอะนะแต่ว่ารู้สึกไม่รีบเหมือนแต่ก่อนแล้วแล้วก็ ตอนนี้มุ่งนะคะเป็นในเรื่องของการ success หรือการประสบความสำเร็จมากกว่านะคะณตอนนี้เนี่ยบี้มีความรู้สึกว่าคุณเหมือนกับยังมีความฝังใจในเรื่องของความรักแล้วที่ผ่านมาจะเจอแต่ความรู้สึกอกหักหรือว่าเป็นคนที่ถูกไม่ถูกเลือกทั้งๆที่ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ รักเดียวใจเดียวมากคุณอาจจะเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นแฟนที่ดีมากๆฉันเป็นคนที่แบบว่า ดูแลคนดีเนาะฉันเป็นคนที่แบบว่า แคร์คนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ ดูแบบโอเคมากๆเลยแบบเวลามีความรักก็คือ take care สุดๆแล้วก็ทุ่มมากอะไรเงี้ยแล้วก็หน้าที่การงานฉันก็ไม่ได้แย่โปรไฟล์ฉันก็ไม่ได้แย่แต่ทำไมเวลามีความรักฉันถึงแบบเสียใจด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะสาเหตุนะคะมันเกิดจากการที่ อะไรไม่รู้อะพี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกละกันว่าคุณอาจจะมีความหลอนๆในเรื่องของความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จต่อให้มีคนเข้ามาเยอะแยะใช่ไหมคุณก็ยังมีความรู้สึกถึงการแบบ เหมือนกับว่ายังยังไม่อยากที่จะ ลงเอยกับใครอะไรเงี้ยมีความกลัวๆนะคะบี้นึกถึงเพลง โปรดเธอรักอะ ของค็อกเทลอะค่ะที่ร้องว่าโปรดเธออะไรนะ ทำไมเมื่อมีรักฉันจึงต้องเสียใจ หากเป็นอย่างนั้นขอได้ไหมให้ฉันไม่รักใครอีกเลยอะไรเงี้ย ช่วงหนึ่งในเรื่องของความรักบี้ก็เคยมีโมเมนต์นั้นนะแบบว่าคิดในเรื่องของความรักว่าแบบ เออทำแบบถ้าเป็นอย่างนี้คือไม่มีความรักจะดีกว่าอะไรเงี้ยก็มีมีความคิดแบบนั้นอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร โอเค ถ้าหากว่าคุณเป็นคนโสดอยู่นะ ตอนนี้คุณต้องเคยแบบเจ็บช้ำในเรื่องของความรักแบบมาเยอะมากๆเลยนะ Justice โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือคุณได้แต่งงานแน่นอน คุณได้แต่งงานแน่ๆนะคะ ขึ้นไพ่แต่งงานบวกกับไพ่ Justice สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณต้องการ คือคุณได้แต่งงานแน่นอน แต่ประเด็นปัญหามันคือ คือคุณจะต้องกลายเป็น โอเค ไม่รู้รู้แหละ คุณจะต้องเจอในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของความรักเยอะมากๆ เพื่อที่คุณจะกลายเป็น the strength พอคุณเป็น the strength คุณจะได้เจอคนที่เป็นคู่แท้ของคุณ คุณจะต้องมาในเรื่องของการประสบความสำเร็จมากมาก่อน มาก่อนเรื่องของความรัก แล้วคุณจะเจอคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆนะคะ Two of Cups ขึ้นมาเนาะ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะต้องเจอการโกหก การหลอกลวง การทำอะไรลับหลัง การทำให้เสียใจ การที่ชีวิตชุลมุนยุ่งเหยิงนะคะ บางคนอาจจะคบแฟนมาหลายคนมากๆเลยนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาเยอะแยะ แต่ว่าก็รอความรักที่ดีๆนะคะ เมื่อไหร่ว่าเมื่อไหร่จะมีคุณต้องผ่านความเจ็บปวด แล้วที่สำคัญที่สุดคือคุณจะต้องเป็นคนที่อยู่ด้วยตัวเองได้นะคะ ดังนั้นคุณจะได้เจอคนคนหนึ่งที่คุณจะได้แต่งงานด้วยอย่างความยุติธรรมความถูกต้อง แต่คือบางทีบทเรียนที่มันเข้ามาค่ะ ที่ทำให้คุณแบบ จะต้องเจออะไรแบบเนี้ยนะคะ เมื่อก่อนอย่างเงี้ยบี้ก็เคยน้อยอกน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจเนอะด้วยความที่ดวงเราเป็นอาจารย์ใช่ไหมดวงเราจะต้องคอยแบบชี้แนะผู้คนน่ะ เราก็จะต้องเจอบทเรียนบททดสอบมาเยอะมากๆ เราถึงจะเข้าใจผู้อื่นได้ใช่ไหม ดังนั้นคือเมื่อก่อนนะบี้มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบไม่เอาได้ไหม คือฉันแบบฉันไม่ทำอาชีพนี้แล้ว ฉันแบบฉันไม่เป็นฉันได้ไหม คือบางทีแบบเหมือนอารมณ์แบบบาร์บี้ก็อยากจะ อยากจะเป็นคนที่แบบไม่ใช่ตัวเราอะเออออกมา take it take it off อะไรเงี้ยออกมาจากจากตรงนี้อะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยมานั่งคิดดู อีกทีหนึ่งอะคิดดูอีกทีก็รู้สึกว่า เออว่ะแบบ เอ่อ ถ้าเกิดเราไม่เป็นแบบนี้ เราก็คงจะไม่เป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้ แล้วก็เราก็คงไม่ไม่แบบดิ้นรนไม่ประสบความสำเร็จไม่แบบว่าเป็นคนที่ strong ขนาดนี้ในในปัจจุบันนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเออมันมันก็ถูกต้องแล้วแหละที่เรากลายเป็นคนที่แบบเจออะไรมามากมาย คือมันทำให้เราเข้าใจผู้คนได้มากขึ้น ดังนั้นคือ คือพี่อยากจะบอกแบบเป็นตัวแทนของทุกๆคนเลยนะ คนที่เจอความรักที่ไม่ดีหรือว่า เจอความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ตามแต่คือแบบ หลายๆคนอะมักจะคิดว่าเราโชคร้ายอย่างเงี้ยเออนึกถึงเพลงของพี่เบิร์ดฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้คือฉันเคยมีโมเมนต์นั้นเว้ยแต่ทีนี้เบียร์จะบอกอย่างหนึ่งว่าเบียร์ทำงานตรงนี้มาแล้วเบียร์เจอหลายหลายพันเคสเข้าใจว่าคือบี้รับเคสส่วนตัวเยอะมาก แล้วบี้มีความรู้สึกแบบเฮ้ยฉันมีเพื่อนว่ะเออมันมีหลายๆคนที่ทุกข์ในเรื่องของความรักแต่เขาแค่ไม่มาโพสต์ในโซเชียลเขาไม่แค่แสดงเขาไม่ได้แบบแสดงออกให้เราเห็นนะคะดังนั้นคือไม่ต้องรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจอะไรไปเลยให้มอง มันอยู่ที่ mindset จริงๆนะให้มองในแง่ดีไปอย่างเงี้ยทุกครั้งที่ที่เราโดนดูถูกที่เรา อย่างบี้อะบี้จะเจอคนดูถูกหรือว่าเจอคนอิจฉาหรือเจออะไรแบบเยอะมากแต่ว่า มันผ่านมาด้วยด้วย mindset จริงๆคือวิอันนี้คือแบบแบบจากใจนอกเรื่องจากไพ่เลยนะคือการโค้ชนิดนึงนะว่าแบบ เรามองมองในอีกแง่มุมหนึ่งอะแบบทุกครั้งที่พี่อกหักอย่างเงี้ยพี่ก็จะจะเหมือนแบบว่า พัฒนาตัวเองเรื่อยๆคือเรามองในในจุดดีอะถ้าเราไปมองในจุดดิ่งใช่ป่ะว่าแบบเอ้ยทำไมฉันถึงโชคร้ายจังสิ่งสิ่งนี้มันจะทำให้ตัวเราดาวแล้วเราจะรู้สึกว่าเราไร้คุณค่าคือเรามองในแง่ดีแบบ เออไม่ได้ให้มองในแง่บวกพร่ำเพอเพอเจอนะแต่ว่าให้เรามองว่าเฮ้ยสิ่งสิ่งนี้แหละมันทำให้เราแบบเติบโตนะมันทำให้เราแบบกลายเป็นคนที่ strong วันนี้อะไรเงี้ยอืม เอ่อให้อีกเพลงหนึ่งละกันนะคะชื่อเพลงว่าถ้าหากไม่เคยเจ็บนะคะของ Mount บี โอ วาย ลองไปฟังดูมันตรงมากๆคือ หลายคนนะแม้กระทั่งเพื่อนลูกค้าหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่บี้แชร์ประสบการณ์ด้วยกันเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยถ้าหากว่าคนคนนี้ไม่ทิ้งเราไปคือเราจะไม่มีภูมิต้านทานแบบนี้ได้อีกเลยนะคือคุณจะต้องผ่านความเจ็บความเสียใจอะไรเยอะมากๆนะคะแล้วก็ คือคลิปนี้เขาแค่เหมือนแบบอยากให้กำลังใจคนที่กำลังเจ็บปวดอยู่อะแล้วบี้อยากจะบอกว่าถ้าสำหรับคนที่เจ็บปวดนะหินหินชนิดนี้คือช่วยคุณได้ healing คือเวลาที่บี้คุยกับใครแล้วบี้รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้คุณยังไม่พร้อมจริงๆในการมีความรักหรือว่า ใครที่เจอความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จมาใช่ไหมใครที่แบบว่า อกหักเสียใจอยู่ตอนนี้คือรู้สึกแบบจิตใจย่ำแย่ healing ตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยมีสภาวะที่แบบเศร้าดิ่งหรือว่าเอ่อเหมือนอยากพลังพลังงานในเรื่องของความรักที่มันไม่ดีอะค่ะบี้แนะนำหินสีนี้เลยนะคะ โอเค จริงๆอันนี้พี่พูดจริงๆพี่อยากแนะนำให้ใครหลายคนจริงๆหินเนี้ยเป็นหินที่ popular รองลงมาจากหินสีเขียวแล้วก็หินสีชมพูเนาะ อืม ใช่เนี่ยสิ่งที่ไพ่บอกแล้วถ้าคุณกำลังแบบมีความรักที่เจ็บปวดอยู่ใช่ป่ะไพ่บอกว่าทำความดีไปเถอะแล้วก็เอ่อในเรื่องของแบบอะไรที่ อะไรที่แบบว่า ผิดศีลธรรมอะทำให้มันถูกต้องนะคะ การติดกระดุมผิดเม็ดตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้นนะคะไพ่บอกว่า keep แบบเหมือน clean อะเนี่ยสมมุติว่าได้หินนี้ไปใช่ไหมแล้วก็ clean พลังงานตัวเองให้สะอาดพี่เจอหลายคนเลยนะแบบเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบคิดในเรื่องของการมีความรัก คิดแค่ว่าตอนเนี้ยเราแบบ clean ตัวเองอะให้พลังงานของตัวเองมันสะอาดสดใสมันแบบมันดีก่อนอะ ถึงจะแบบมีถึงจะไปคิดในเรื่องของความรัก เออบี้บี้พูดกับใครหลาย ๆ คนมากเลยนะคะ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดในเรื่องของความรักนะ ให้พลังงานตัวเองอะมันดีมัน clean ก่อนนะคะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ก็คือคลิปนี้นะคะ แบบ basic เลยบี้ว่าสิ่งที่ random ออกมาก็คือแบบ เหมือนให้กำลังใจคนที่เศร้าอ่ะ คนที่แบบรู้สึกนอยในเรื่องของความรักแล้วก็คิดว่าตัวเองจะไม่มีคู่ คุณมีคู่อย่างแน่นอน แล้วคุณได้แต่งงาน แล้วก็มีคู่แท้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเป็นดวงที่จะต้องพบเจอสิ่งที่ผิดหวังเสียใจก่อน ที่จะเจอในสิ่งที่ประสบความสำเร็จดังนั้น ณ ตอนนี้คุณอาจจะมีงานมีเงินที่ดีประสบความสำเร็จหรือว่าโฟกัสในชีวิตของคุณณตอนนี้ให้ดีก่อนนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะ ใครที่โดยเฉพาะมีน้ำมันเสน่ห์นะบี้บอกเลยว่าต้องใช้แน่นอน โดยเฉพาะ แบบ คนที่อยากดึงดูดความรักแท้หรืออะไรเงี้ย ก็ให้อธิษฐานอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำอันนั้น แล้วก็ manifest manifest ทุกวันบี้บอกเลย อันนี้บี้การันตีด้วยตัวเองเลย แต่ว่าบางคนมันต้องใช้เวลานาน บอกเลยว่าสิ่งสิ่งนี้ต้องทำไม่ใช่ว่าตั้งอยู่ที่บ้านแล้วจะหาจะได้นะคะ ก็คือจะต้อง manifestation ทุกวัน ดึงดูดในสิ่งที่ต้องต้องการแล้วกระทำสิ่งสิ่งนั้นให้มันตรงกับเป้าหมายที่เราต้องการมันจะช่วยเร่งเวลามากขึ้นนะคะ แนะนำให้ manifest บ่อยๆ แล้วก็ เขียนคอมเมนต์ด้วยนะคะ ก็เป็นหนึ่งในการ manifest เนอะให้พลังงานนี้เป็นของคุณจะได้จูนจิตพลังงานเดียวกันกับอาจารย์เนาะเพราะไม่งั้นนี่คือคลิปโดยส่วนรวมใช่ไหมเออโดยส่วนรวมนะคะ มันมันไม่ได้เกี่ยวกับคลิปโดยตรงเนาะ ขอพลังงานไพ่ลัคนาราศีหน่อยค่ะ กัน กุม ธนูแล้วก็มีนนะคะ กันกุมธนูมีนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอาจจะเป็นราศีของ เนื้อคู่คุณ หรือว่าอาจจะเป็นราศีของตัวคุณเองก็ได้นะคะ มาดู random reading เอ่อ มาดู romance angel trust ขอให้เชื่อมั่น deception love yourself เนี่ย คือ love yourself ขึ้นมาแสดงว่าไอสิ่งที่คุณโดนหลอกอะค่ะ สิ่งที่คุณหลอกลวงหรือว่าเป็นหน้ากากอะไรเงี้ย บางครั้งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ เป็นบททดสอบ หรือว่าเป็นสิ่งที่แบบว่า เหมือนมาลองใจ เหมือนมามาหลอกเรา เหมือนเป็นภาพแค่ภาพลวงตาค่ะ ในในเรื่องของเหตุการณ์ ความรักที่คุณเจอความรักที่ไม่ดีอะไรเงี้ย คือบางทีมันอาจจะไม่ใช่เนื้อแท้ของคุณที่คุณจะต้องเจอ แต่ว่าคุณจะต้องเจอสิ่งสิ่งนี้เพื่อเรียนรู้เพื่อที่จะแบบ โตขึ้นเติบโตขึ้นแล้วก็ผ่านมันไปได้ผ่านในเรื่องของคนหลอกลวงผ่านในเรื่องของสิ่งไม่ดีออกไปนะคะขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นเนาะ ในเรื่องของความรักแท้หรือในเรื่องของความดีเนาะแล้วก็รักตัวเองให้มากๆแล้ววันหนึ่งอะค่ะ สิ่งที่คุณต้องการนะคะในเรื่องของความรักแท้หรืออะไรก็คือ keyword ของคลิปนี้ก็คือคุณมีความรักแท้นะคุณได้แต่งงานแน่นอนคุณอย่าคิดว่าคุณไม่มีคู่อ่ะโอเคไหมเข้าใจที่พี่พูดใช่ปะ มาดูข้อความนะคะที่เขาอยากบอกเราเราอยากบอกกับเขา รู้ไหมใจเราตรงกันฉันอยากให้มีปาฏิหาริย์ ฉันรู้สึกผิดและเสียใจจริงๆฉันคิดถึงเธอแทบบ้า ขอโอกาสให้ฉันได้ไหม ฉันไม่อยากทำให้เธอเสียใจทำไมมันเหมือนเป็นแบบคนเก่าๆอีกแล้วอะ โอเคนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องแฟนเก่าโดยเฉพาะเรื่องแฟนเก่าแล้วก็รักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะก็มาปรึกษาบีได้นะคะแอดไลน์มาได้ แอท barbiechisa นะคะตอนนี้ยังให้โปรสองแถมหนึ่งอยู่นะคะ เมื่อกี้จริงๆอันนี้พูดจริงดูฤกษ์สิบเดือนสิบเออมันปังเนาะเป็นฤกษ์ออกพรรษาใช่ไหมฉันเพิ่งเห็นนะเนี่ย แต่ถ้าใครอยากจะได้ฤกษ์อื่นก็ได้นะคะอันนี้บี้ไม่ fix แล้วนะบี้ไม่ได้ fix ไม่เหมือนโบเก้าเดือนเก้าที่บี้แบบเออใช้เก้าเดือนเก้ามันมีฤกษ์อื่นได้อีกถ้าใครแบบต้องการใช้ของเร็วๆอะไรเงี้ยก็มาฤกษ์อื่นได้แต่ว่าถ้าฤกษ์ต่อไปที่บี้ให้โปรนี้ก็จะเป็นสิบเดือนสิบโอ้มันเป็นวันพระเฉยเลยอะงงมากนะคะแล้วไว้เจอกันนะคะทุกคนใครที่สนใจปรึกษาหรือสนใจของก็แอดไลน์มานะคะบ๊ายบายค่ะ